เดี๋ยววันนี้จะมาให้สัญญาณนะครับทำกำไรทุกวันนะฮะทำกำไรทุกวันนะฮะตลาด Forex เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับคนฉลาดมากเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทำเงินบนอากาศนะทำเงินบนอากาศแล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับตอนแรกแล้วก็นึกว่ามันเหมือนพวก Forex ทีดีจริงๆมันไม่ใช่นะอันนั้นมันคือเกี่ยวกับแชร์นะฮะก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจลองเข้ามาเรียนรู้นะฮะใครจะไปรู้ว่าอันนี้จะกลายเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำเงินได้เยอะนะครับเดี๋ยวเลยสัปดาห์นี้ไปก่อนฮะเดี๋ยวจะเอาเงินก้อนให้ดูนะครับเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเรื่องสำคัญละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่24เดือน4 2566นะฮะก็จะให้ คู่นะฮะคู่สัญญาณนะครับเขาเรียกว่าสัญญาณคนวงในเขารู้กันนะฮะสัญญาณนะครับ <coughs> คู่แรกนะครับ USD ฟรังนะฮะก็คือมันมีแนวต้านนะครับมีแนวต้าน <laughs> เดี๋ยวขอโทษมีแนวต้านนะครับ2แนวนะฮะแนวต้านที่1นะครับคือ 0.90043 นะครับแล้วก็แนวต้านที่2เนี่ย 0.90279 นะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ 0.89070 อันนี้เป็นขาขึ้นนะฮะต้องซื้อภายใต้คู่ที่แนะนำซื้อภายใต้ช่วง เขาเรียกว่าช่วงราคาตรงนี้เท่านั้นนะครับถัดมาคู่ที่2นะครับก็คือยูโรนิวนะครับยูโรนิวซีแลนด์นะฮะก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 1.79199 นะครับแล้วก็แนวรับที่1นะครับ 1.77113 แนวรับที่2 1.76316 นะครับถัดมานะฮะคู่ที่3นะครับ USD แคนาดานะครับ อันนี้มีแนวต้านนะครับแนวต้านที่1อยู่ที่ 1.35614 แนวต้านที่2 1.36935 นะครับ แล้วก็แนวรับนะครับแนวรับที่1 1.34850 นะฮะแนวรับที่2 1.33855 นะครับคู่ที่4นะครับก็ยูโรญี่ปุ่นนะฮะยูโรญี่ปุ่นมี แนวต้านอยู่ที่ 1.47813 นะครับแล้วก็แนวรับนะครับที่1อยู่ที่ 1.46.312 แนวรับที่2นะครับอยู่ที่ 144.985 นะครับให้เซลล์นะครับคู่ที่5นะครับยูโรฟังนะครับ แนวต้านที่1อยู่ที่ 0.98917 แนวต้านที่2อยู่ที่ 0.99735 นะครับแนวรับอยู่ที่ 0.98917 นะครับอันนี้ให้เซลล์นะครับคู่ที่6นะครับ EU USD นะฮะคู่ฮอตนะครับคู่ฮอตนะฮะเพราะมันเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่ทั้งคู่นะครับยูโรก็อเมริกานะ แนวต้านที่1นะแนวต้านนะครับ 1.09966 นะครับ แล้วก็แนวรับนะครับแนวรับที่1อยู่ที่ 1.09103 นะครับ แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1.08314 นะฮะ ให้ sell นะครับ ให้ sell คู่สุดท้ายนะครับ EU Great Britain นะครับ แนวต้านนะครับอยู่ที่ 0.88638 นะครับ แล้วก็แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 0.87606 ส่วนแนวรับที่ 2 อยู่ที่ 0.87293 อันนี้ก็ให้ sell นะครับ ทีนี้เตือนนักเทรดนะครับว่าจะต้อง MM ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ออกช่วงราคานะครับ ออกช่วงราคาเนี่ยต้องอยู่ในช่วงที่บอกเท่านั้น ถ้าเกิดมันเลยช่วงไปแล้วก็ไม่ต้องออกออเดอร์นะครับ ใครอยากได้โพยแบบนี้นะฮะ ให้ทักเข้ามานะฮะ ให้ทักเข้ามาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะส่งอย่างนี้ให้ เดี๋ยวต่อไปจะทำอย่างนี้ให้ทุกวันนะครับ เป็นโพยทำเงินนะครับ เป็นโพยทำเงินนะครับ ไปแล้ว